ครับก็สวัสดีครับก็ไม้ดูไม้ อ่า กระท้อนนะครับที่เก็บนะครับ เป็น อ่า คอตซอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เก็บจนเปลือกนะครับ อ่าในรูปก็คือผมยังไม่เอาเปลือกออกนะครับตัวนี้ ก็เก็บจนเปลือกแห้งสนิทนะครับเดี๋ยวมามาแกะเปลือกกันดูนะครับไม้ที่ อ่าในรถนี้ก็คือไม้ที่ผมผ่าอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ อ่าดูเปลือกครับเปลือกก็ อ่าแห้งสนิทนะครับ ครับ ก็ทำการเก็บนะครับเก็บจนกว่าเปลือกอะไรจะแห้งสนิทนะครับแล้วก็ผ่าแล้วก็เก็บอีกรอบหนึ่งนะครับก็ ที่เห็นอยู่ก็เปลือกนะครับเปลือกแห้งไปเรียบร้อยแล้ว เพราะอ่า ได้ทำการอบแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็พอได้ความชื้นประมาณเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ผึ่งไว้อีกรอบหนึ่งก็ อ่าแป๊บเดียวนะครับแห้งคราวนี้ เพราะว่าไม้ถ้าเป็นแผ่นใหญ่ๆหนาขนาดนี้นะครับก็คือ ถ้าไม่ผ่าเก็บเป็นชุดนะครับจะนานมากนะครับกว่าจะแห้ง อาจจะใช้เวลาถึงห้าปีนะครับแต่ว่าถ้าเราผ่าบางประมาณสี่มิลแล้วก็เก็บต่อ อ่าไม้จะ อ่าแห้งไวนะครับแล้วก็ใช้งานได้เร็วนะครับ ก็ให้ดูกันคร่าวๆนะครับเป็นวันนี้เป็นกระท้อนนะครับ ก็เก็บ อ่าจนความชื้น อ่าได้ที่นะครับ ความชื้นได้ที่ไม้จะเวลาผ่าในรอบนี้นะครับจะไม่อ่ายืดหดแล้วนะครับเพราะว่าไม้มันความชื้นเหลือน้อยนะครับก็ต้องเก็บ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ อ่า มาผ่าต่อแล้วก็พักต่อนิดนึงก็ ใช้งานนะครับใช้งานได้แล้ว ก็วันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ